สวัสดีค่ะธาตุลมหรือผู้ที่เกิดในราศีกุมราศีเมถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณ สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะธาตุลมขออนุญาตขอไพ่พลังงานหลักของคุณหนึ่งใบค่ะ พลังงานหลักนะคะ The World บางท่านนะคะ อาศัยอยู่ไกลบ้านนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วย หรือบางท่านนะคะมี safe zone ของตัวเองนะคะ มีความสุขแบบสมถะ มีความพอใจในตัวเอง พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะ บางท่านอาจจะชินกับการอยู่คนเดียวก็ได้ค่ะ ไม่ต้องการอะไรมาเพิ่มเติมนะคะ The World จริงๆแล้วอะค่ะ เป็นพลังงานของ ผู้หญิงและผู้ชายในเพศเดียวกันนะคะ เป็นคนสองคนนะคะ ในเพศเดียวกัน นั่นแสดงว่า เราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ โดยที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะนะคะ ก็จะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ได้ เราอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างนี้ค่ะ ถ้าจะมีคนรักทั้งทีก็ขอให้มีให้แล้วดีกว่าอยู่คนเดียวประมาณนี้นะคะ บางท่านอาจจะเบื่อเรื่องของความรักไปเลยนะ อยู่ห่างไกลกันหรือว่าอยู่ใกล้กันก็เหมือนไกลกันอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านก็โสดก็โสดเพราะว่าไม่ใช่ไม่มีใครเอาชนะแต่ฉันเลือกค่ะ คนที่เขาชอบคุณ คุณก็ไม่ชอบเขา ส่วนคนที่คุณชอบเขา คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเคยชินแล้วก็ได้นะคะ บางท่านพยายามในปีที่ผ่านมาพยายามค้นหาความรักนะคะ แต่สุดท้ายอะค่ะ รู้สึกว่าอยากจะพักใจแล้วแหละนะคะ รู้สึกว่าสามารถชินแล้วอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ บางท่านมีคนรักก็ไม่มีเวลาให้กันนะคะ มีความไม่เชื่อใจหรือความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น การอยากเปลี่ยนแปลงอะค่ะ บางท่านอาจจะ มีความสัมพันธ์ที่ มีคนรักมากกว่า2คนก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์ เรียกว่าไงดี ความสัมพันธ์อาจจะ มีเรื่องราวของคน3คนน่ะนะคะ แล้วก็ คนรักอาจจะใจดีกับทุกคนนะคะ แต่ไม่รู้ใจคุณ ทั้งรักและผูกพันนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ รักต่างวัยค่ะ ความรักที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ เรื่องของภาษาอายุวัฒนธรรมความแตกต่างการเป็นตัวเลือกนะคะ หรือแม้กระทั่งขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้หลายๆอย่างมันพังลงจบลง อาจจะจบด้วย ความจริงหรือคำสั่งหรือบางอย่าง หรืออาจจะจบด้วยการที่เราเลือกที่จะอยู่กับความจริงอย่างเงี้ยนะคะ มีความน้อยใจเกิดขึ้นด้วย การไม่พูดความจริงแต่เซนส์ของคุณสัมผัสได้และไม่เชื่อใจคนรัก ตอนนี้ค่ะแม่หมอรู้สึกถึงความเย็นชาที่เราต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างอยู่นะคะ มาดูตัวตนของเขากันค่ะ คนรักของธาตุลมคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับธาตุลมคะ พลังงานหลักของเขานะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ เป็นคนที่ถ้าเรื่องของความรักเนี่ย ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะอดทนและรอคอย ถ้าในด้านของหน้าที่การงานนะคะ เขาเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การสอบผ่านอย่างนี้ก็ได้ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีค่ะ เหมือนคนที่ได้รับชัยชนะจากศึกและก็สงครามนั่นเองนะคะ พร้อมที่จะ move on ขับเคลื่อนไปข้างหน้า การอ่านหนังสือสอบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสอบผ่าน มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะรอคอยในการติดต่อสื่อสารมาหาคุณก็ได้ค่ะ ยังมีการไปอ่านข้อความเก่าๆ ดูรูปเก่าๆอยู่เลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าสเต็ปต่อไปของความสัมพันธ์เนี้ย มันจะ ไปในทิศทางไหนต่อ ทำได้เพียงแค่รอคอยค่ะ เราทะเลาะกัน เราขัดแย้งกันนะคะ บางท่านนะคะ ต่างกันด้วยอายุนะ อายุที่น้อยกว่ามากๆ มากกว่ามากๆ หรือบางท่านอาจจะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ในร่างเด็กได้ด้วยค่ะ ความห่างเหิน ที่รู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มอะค่ะ เราอาจพบเจอกันด้วยความบังเอิญเพื่อนผู้ร่วมงานนะคะ หรือการติดต่อสื่อสาร ออนไลน์อย่างนี้ได้ด้วยนะคะ การแนะนำ หรือว่าเพื่อนในชั้นเรียนได้ด้วยค่ะ เขาไม่รู้ใจคุณหรอกนะคะ คุณอาจจะมองว่าเขามีตัวเลือก เขาก็มองว่าคุณมีตัวเลือกเช่นกัน เพราะการแสดงออกของเราอะค่ะ ต่างคนต่างเย็นชา แล้วก็เก็บความรู้สึกเก่งอะนะคะ คุณอาจจะพูดบอกเขาตลอดตลอดตลอดว่าต้องการ คนที่ มีภาวะของความเป็นผู้นำ ถ้าคุณอายุมากกว่าเขา คุณก็ต้องการคนที่อายุมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีวุฒิภาวะนั่นนู่นนี่ คำพูดของคุณซึ่งเปรียบเทียบกับตัวเขานะคะ คนที่มีอนาคตนะ แต่อาจจะเป็นเด็กหนุ่มก็ได้ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แม่หมอเปรียบเทียบว่าคนหนึ่งที่มีแพลนมีอนาคตอะค่ะ แล้วค่อยๆไปแบบช้าๆ แต่คนที่มั่นคงอะ อันนี้น่าจะเป็นคำพูด ซึ่งเขาก็อยากจะเป็นคนคนนี้เหมือนกัน แต่คำพูดของคุณทำให้เขาเครียดอะค่ะ ในความที่ไม่เหมาะสมกับคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะดีเกินไปอะค่ะ เขารักคุณน่ะ ความรักของเรานะคะ จำเป็นจำใจต้องพลัดพรากจากกันนะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าความรักของธาตุลมกับคนรักในปักแรกของเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ เสียดาย แต่ก็ต้องจำใจต้องปล่อยวางนะคะ ความเหงา ความกังวลใจไม่สบายใจ ทำร้ายคุณอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ทำไมถึงตัดใจไม่ได้สักที ทำไมยังรักยังคิดถึง ความหวังใหม่ที่มีอยู่อยากเริ่มต้นใหม่ แต่ใจเหมือนไม่ไปอะค่ะนะคะ หลายๆอย่างที่จบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ความคิดถึงยังคงวนเวียนอยู่นะคะ ทั้งรักทั้งเจ็บเลย โกรธด้วย ทำไมถึงเงียบถึงนิ่งไปแบบนี้ ทำไมถึงไม่พูดความจริง ทำไมถึงไม่เคลียร์กัน แล้วก็รอคอยอยู่ตรงนี้ค่ะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ เราอาจจะบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารเขา หรือว่าเขาอาจจะบล็อกเราก็ได้ค่ะ ถ้าคุณบล็อกเขานะคะ เขาคิดถึงแล้วก็โกรธคุณมาก แล้วรอคอยค่ะ นานแค่ไหนก็จะรอนั่นเองนะคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะ ขอข้อความจาก ธาตุลมหน่อยนะคะ คนรักของธาตุลมนะคะ เขายังอยากเหมือนเดิมอะค่ะ คุณคือครอบครัวของเขา เขาอยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ เขารออยู่ตรงนี้ รอโอกาสจากคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะชัดเจนแล้วนะ เขาไม่กลัวอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะ ธาตุลมล่ะคะ มีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ ของเขาเป็นThe Sun ของคุณเป็น The Moon นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังหงุดหงิดตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ ความนิ่งท่ามกลางความสับสนและการตัดสินใจ ความเหงา ความห่างไกล และความผิดหวังความเสียดายอย่างเงี้ยค่ะ การรู้สึกขอโทษก็ได้นะคะ เรารักกันน่ะ แต่จำเป็นจำใจต้องพลัดพรากจากกันนะคะ ด้วยการที่เราไม่มีความสุขนะคะ ซึ่งใครคนหนึ่งอาจจะแบบกักความสัมพันธ์ หรือไม่ความสัมพันธ์มันอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่า ความแตกต่างที่แตกต่างกันมากๆนะคะ หรือว่าใครคนหนึ่งอาจจะไม่ปล่อยวางอดีตของตัวเองอะค่ะ เพราะไม่ได้ด้วยนะคะ ให้ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของเมถุน กุมตุลนะคะธาตุลมจะมีโอกาส กลับมาคืนดีกันได้ไหมคะ ความเหงาและการรอคอย ชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไปอ่ะ อยากจะ move on ไปข้างหน้า อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่เหมือนคาราคาซังและไม่เคลียร์ค่ะ คนนึงตัดสินใจแล้วรอ แต่ก็อยากจะตัดใจแล้ว move on แต่ก็ไปไหนไม่ได้ อีกคนนึงคิดมากอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ตัดสินใจอะไรสักที แต่ความเหงาก็เหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ณตอนนี้คือการโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะ การอดทนรอคอยค่ะ ความเงียบความนิ่งเข้ามาแทนที่ แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นแทนนะคะ เรื่องของ อนาคต เรื่องของ ความก้าวหน้าการพัฒนาตัวเอง หน้าที่การงาน ไพ่ไม่ได้บอกถึงการเริ่มต้นและการจบ แต่บอกว่า มันมีอุปสรรค มี ช่องว่างระหว่างกันและกัน และมีหน้าที่ที่ต้อง ทำให้พลัดพรากจากกัน หรือว่าไปทำอย่างเงี้ยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับธาตุลมหน่อยค่ะ ไพ่บอกว่าให้หาเงินเรื่อยๆนะ แล้วก็เหมือน ออกเดินทางออกผจญภัยอะค่ะ หรือว่าปรึกษาใครสักคนหนึ่งที่เขาสามารถให้คำปรึกษาแล้วทำให้ความฝันคุณเป็นจริงได้นะคะ ไพ่บอกว่าอะไรบางอย่างที่มันไม่มั่นคงก็ปล่อยไว้ข้างหลัง แล้วก็ move on ไปข้างหน้าเรื่อยๆอะค่ะ มองหาอะไรที่มั่นคงดีกว่านะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขอะค่ะ เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะคะ เติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง ให้กับ ครอบครัว ให้กับชีวิต ให้กับเพื่อนๆ ใช้เวลาอยู่กับเด็กๆ หรือว่าผู้คนที่คุณสามารถไว้ใจเชื่อถือได้ สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณเลือกอะค่ะ มันจะตอบแทนสิ่งที่ดีให้กับคุณด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้นะ มีโอกาสเดินทางไกล ทำตามความฝันของตัวเองนะ มีโอกาส พบรักครั้งใหม่ที่เป็นคนต่างชาติได้ด้วยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับธาตุลมนะคะ ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะ เป็น The Emperor เอง หรือว่าไปเจอกับ The Emperor นั่นคือการเดินทางของชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ